พูน่ะ
เอ้ยพี่น้อง
แล้วน้องก็เกิด
ยับออกยับออกเฮ้ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำแน่
น้องเอ้ย หลายยุ่มเด้
ป้าดพี่น้องเอ้ยเห็ดปวก ป้าด พ่องามๆพ่อจีจีนี่ล่ะป้าดพุ่น สวัสดีจ้าแม่น้องไอจ้า เจอกันพิกัดเก่าเด้อพี่น้องพุ่น ก่อไผ่คือเก่าจ้า
จ้ามาเก็บเห็ดหน้าอัน อาไข่เด้อจ้า
เก็บเห็ดปวกน้ำกันเด้อพี่น้องพุ่นละก่อไผ่ข้างอยู่ในก่อไผ่คือเก่าพุ่นละพี่น้องมาไปเบิ่งน้ำกันจ้า
อัน หมูหนึ่งหมูหนึ่งหอดแล้วเด้
พูน หนึ่งไปหอดก้อนแล้วไปไปเบิ่งกันน่ะ
ปื้มหอดแล้ว สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้า
น้องปื้ม
เพิ่มสวัสดีเพิ่ม
น้องปื้ม สวัสดีครับ
สวัสดี
สวัสดีคร
เร็ว
น้องยกมือขึ้นตัว
ับโอ
น้อง้ปื้มพี่น้อง
น้องปื้มลูกทหารพี่น้อง ลูกทหารไปไหน
มื้อนี้สิมาเก็บเห็ดปวกเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มาเจ็บมามา น้องปื้มมาเบิ่ง
พูน่ะ
เอ้ยพี่น้อง
แล้วน้องก็เกิดเนี่ย
ยับออกยับออกเฮ้ยให้พี่น้องเพิ่นเบิ่งน้ำแน่
น้องเอ้ย หลายยุ่มเด้
ป้าดพี่น้องเอ้ยเห็ดปัว
เอาหมดมาแต่ใส่ หือ
งามคักงามแน่แต่ขาวจูนพูนอยู่
เพียเพียเพียพ่นหนึ่ง
อยู่ทางใดอีกอยู่ทางใดอีก
อ๋อ
ทางพี่อีกติป้า
คุณ
ดเฮ้ยพี่น้อง
ทางพุ่น
พี่น้องพี่น้อง
ต้องคอยเล่มเอา
ยับบอกกันนะประตูป้า
อยู่ใส่แน่ล่ะน้องปื้มอยู่ทางไหนแน่
ปาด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 
น้องปื้มมันสิวางไหนบักลาน่ะ
พี่น้องอุ้ย
หลายค่ะ
ปาดปาดปาดมางามคักงามแน่แต่อยู่หมองไหนอีกอยู่หมองไหนอีกน้องเปิ้ม อยู่หมองไหนอีก ปาดพี่น้องเอ้ยหมองที่สามเด้อจ้าพุ่นอุ้ยมาอยู่ในคักแถนเนาะเห็นไหมขาวจูนพูนอยู่มาเด้อพี่น้องมาเก็บเห็ดน้ำกันจ้า ปาด พี่น้องมาเบิ่งแหน่มาเบิ่งแหน่ เห็ดปวก <laughs> ปาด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 มาคักมาแหน่เถอะพี่น้อง ปาดมาเก็บใส่กันเด้อบัดนี้ พ่องามๆนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยพุ่น ทีมงาน เอ้ยพี่น้องเอ้ยเพียมองหนึ่งปาดปาดปาดแต่ละหมองมาคักมาแหน่แต่เฮ็ดน่ะ เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่ในหลืบพุ่น ปาด เปิดให้พี่น้องเบิ่งในเปียงปาดพี่น้องเอ้ยในนี่แม่นเมิดเด้อจ้าพุ่น มาเด้อมาเก็บน้ำกันเด้อจ้า พี่น้องเอ้ยนี่หังคักเด้อจ้าพูดพูดเห็ดปวกคักๆปาด พ่องามๆพ่อจีจีนี่ละปาดพุ่น พุ่นพุ่นพุ่น ปาด งามคักพี่น้องเอ้ยจังได้สิเจ็บแล้วมื้อนี้เฮา คอยเจ็บไปเด้อหมู่เจ็บอ่ะ โอ้ยเจ็บเอาน้องปื้มป้าบักหลาเจ็บเป็นบ่ล่ะลูกพุ่นน่ะเอ้ยเจ็บ
เป็นน่ะสมมาทายน้ำเนี่ยโอ้มาเก็บน้ำเนี่ย
เด้อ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  อันเด้อน่ะสมมาเจ็บเห็ดน้ำหนองปื้มเด้อพุ่น
น้องปื้มก็เจ็บแล้ว
เจ็บเห็ดปวกกับเป็นพุ่นป้าได้เอาขามเด้อลูก
เอาไข่ออกเนี่ย เย้าขามันเอาออกมันเจ็บมันล้างยาก
เอาตัด เอา นี่พองามๆนี่เนาะ
งามๆนี่
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
ทำนี่ล่ะแจ้งแกงแสบนี่
โอ้ยบังบังพี่น้องไปเห็น <laughs> ลายเจ็บดิโอ้ย คอยเจ็บเอาคอยเจ็บเอา ปา ด เอิ้นหมู่มาเก็บหลายๆพุ่นแล้วจังสิแล้วนี่ พี่น้องมาเก็บใส่กันเด้อจ้า
อืม กินได้
กินได้กินได้
แต่ก็จังโยน เอาแม่เอาไข่มันถิ่ม
โอ้ยเก่งเก่งเก่ง ใจเย็นๆเจ็บจังสิได้ได้เห็ดปวกเขานี่
มานี่อันที่แรกก็บ่เห็นไข่หลายปานนี้เด้
ป้าดอยู่ในหลืบพี่น้องอันนี้งามคักพ่อจีจีนี่ป้าดงามคักงามเนี่ย
พอเห็นสี่หาอุ้มหนึ่ง
ป้าดพี่น้องเอ้ยเก็บ เห็ดจังไรจังสิเก็บแล้วปะนี่ป้าเอ้ย งามคักงามเนี่ยถือให้เนี่ย พี่น้องเอ้ย เบิ่งกันนะมาเบิ่งน้ำกัน หยุมมันก็ไหนเจ็ดเปิด หยุม
อืมพี่น้อง
เอาหมดเลยบ่
หยุมแล้วเราก็เอาขาออก
หยุมดอก
เอาแต่ดอกมันใหญ่ดอกมันน้อยเขาก็ถิ่มไว้มันบานเขาจังมาเก็บออกมา
เอ๊ะ มันสิขึ้นมาอยู่เนาะ
มันสิใหญ่อยู่
ป้า ดพี่น้องมาเก็บน้ำกันเลยจ้ะ
อืม
ปาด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 
บ่ต่อกะหมู่ใดมันเฮาบายรุ่นแล้วมันก็แล้วไป
หยุมหลายกว่านั้นนี่ปะ <laughs> แต่ละดอกมันคือที่เป็นตะเหลียวเนาะ
มันก็ตาย มันก็ตายเลย
น้องปื้ม
นี่พี่น้อง
ป้า ดพี่น้องโอ
อัน้อันน้อยอันใดน้อยเฮาจะฝึกไปสู้มันน้องปื้ม
ยพุ่นน่ะ ขาวจากภาค
อืมหมู่ใดน้อยเฮาก็จะพูดมันเลยสิ
อืม น้องปื้มไว้เจ็บเอาเลยเจ็บเอาหลายๆป้าดแต่แจงแสบข้างเนาะพ่องามๆนี่แหม่แม่ เอ้ยพี่น้องน้องเนี่ยหยุมอีกด้วยจิต ป้าดนั่นนะหยุมหยุมอุ้ยเป็นแต่เจ็บดีครับ หยุมบึ๊บ
นี่
นี่
ล้างก็ล้างง่ายเด้
พี่น้อง
นี่แหละเอาดอกแข็งๆสิน่ะ
ขันกันไกลมันก็สีสาเนาะ
แม่น
อืม
กรรไกรมาตัดก็ดีแล้ว
อันนี้แล้ว ตั้งใจเย็นๆแม่นบ่เก็บเห็ดปวกนี่ป้าด
มันบ่ได้ดอก
เอาหยุมอีกก็น่ะเออ พี่น้อง
นี่
โอ้ยโอ้ยมัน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  ใส่ประตู
เอาซะอันถอด
เนี่ยยางมา
อ่
นี่
ทางนี้
าบ่มีแนวใส่น้ำหมดเดี๋ยวหมวกลงมาใส่
บ่จนเจ็บได้ได้เต็มมือแล้วก็สิไปใส่น้ำแม่น้องไผ่
หยุมออกแล้วก็หมวก อ๋อ ป้าดพี่น้องนี่
นะ
ของประตูพ่อจีจีนี่ล่ะ
งามคัก
อ๋อพ่อจีจีไปเท่านี้นั่นคักหยุมเอา
เอาค่อยเอาแต่ดอกงามๆมัน
หยุมโอ้ ยนอนเนาะ อันนั้นขึ้นโดนกว่านี้มันสิ งามคักเนาะ
สิหลายคักอยู่เนี่ย่
นี สิหลายคัก
นี่มันดอกพองามๆ
พี่น้องเอ้ย ดอกก็งามๆพ่อจีจี
อันจั่งซี้ล่ะจั่งหวานดอกจ้ะ
พ่อแจงหวานๆนี่เนาะ
ดอกส่ำนี้หวาน
เอ้ ย
ตำค่ะ
อ้าน้องปื้มก็แม่เขาในหลืบแล
เขาไม่เหลือ้แล้วหมดแดงกับกัดพ่อหมดแดง
วน้องปื้ม เป็นจังไหนคอยเจ็บบักลาคอยเจ็บ
คอยเจ็บเจ็บเป็นบ่คุณมองมา
พี่น้องเอ้ยเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะ
หมดแมงมุม
โอ้ยหยุมมึงกันดอกลาเพิ่นโอ้
เอาหยุมหยุมหลายๆดอกจ้ะ
ย เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะงามคักงามเนี่ย อีเป็นแต่เจ็บดีคักเพิ่นน่ะโอ้ยดอกฟองงามๆนี่แม่ พี่น้องเพิ่น
มาหยังก็
โอ้ยโอ้ย มันเคยออกสุปีแม่นบ่
จอบ
ออกทุกปี
มาจอบเบิ่งซุปี
น้องปื้มคอยเจ็บเอาเทียละดอกเอาขามันออกลูก
ขันฝนดี ขันฝนดีก็ออกหลาย
เตี้ยกันคนดี
เอาขามันออก
ออกซุปี
ปีนี้ฝนดีมันเลยออกหลาย
เออปีนี้มันฝนดีเนาะอุดมสมบูรณ์น้องไม้ก็หลายพี่น้องมองนี่ละมอง
หมองเอาหน่อไม้เด้
แม่น้อง ไอ้ก็แม่น้องไฟมาสับก็เลย
เอาน้องใหม่
เออทั้งหน่อไม้ทั้งอันนั้น
หน่อไม้ก็เกิดหลายคักปีนี้
ทั้งหน่อไม้ทั้งเห็ดจ้ะ มาเด้อมาเก็บน้ำกันพี่น้องพวกนี้ ว่าพี่น้องว่าเบิ่งหมองแม่น้องไปว่าถ้าได้เครื่องอยู่บ่เลยหยุมบึบ
เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
หยุมหยุมหยุม
เออ
บุญน่ะป้า ในจิตแม่
เอ้ยไงหมดนี่
พี่น้อง หยุมบึบเอ้ยกันเฮ็ดค่อยๆขามันก็บ่มาทีเนาะ น่ะ
ค่อยๆลกอย่าลกหลาย
อืมแม่น ขาบ่มา
น้อยๆดอกกันเอา
นี่
น้อง เอามือยับเข้าไปอีกกัน
ให้มันหลาย
พี่น้อง มันเนี่ยพี่น้องเก็บเก็บใส่แม่น้องไฟเด้อพี่น้องนั่นหยุมหยุมหยุมใส่กันจานพุ่นป้า เห็นทั้งเป็นมันหยุมเอา หยุมเอาเลย โอ้ย
หยุมเทีย
เต็มป้ามือแล้ว
นี่เห็น
หยุมเอาหยุมเอา
หยุมหยุมเทียหน่อยอันขามบ่มานำเด้
ขาบ่มานำ กันเฮาหยุมหลายขามานํแม่นบ่เฮาหยุมหน่อยบ่ต้องเด็ดบ่ได้เด็ดขายาก นี่หลายเติบดอกพี่น้อง พ่อจีจีนี่แหมพ่อแจงหวานๆนี่เนาะ เมียกันบานกว่านี้มันบ่หวานปานใด อ่าพูดนะมัน
มันที่เกิดอยู่เด้พุ่น
มันมันขาวๆน่ะสีเสียขาวๆนี่มันเสียเห็ดปวก
แม่นเสียเห็ดปวก
พี่น้องพุ่น
เพีย
อ่ามันเกิดอีกอยู่
อันนี้เฮาพอเร็วเฮาเลยเจ็บเร็วพี่น้อง
พ่อพ่อเลี้ยงเฮาก็ต้องเอาก่อนเพราะว่ามันสิแก่มื้อนี้ก็สิเฒ่ามื้อนั้นก็สิขึ้นใหม่เด้อพี่น้องเพิ่นเสื้อมันขาวเต็มอยู่ มื้อเช้าก็ขึ้นอีกเด้อ
แม่น
ปื้มได้หลายไป
ได้หลายแล้วได้บ้าไปกอง
ปื้มได้หลายแล้วพุ่นนะ นี่ก็ได้หลายแล้วพี่น้อง
บ่ทันได้ไปใส่มาใส่อยู่
อยู่หม่องเก่านี่
ดอกพองามๆนี่ล่ะพี่น้องบ่ทันบาน
เอ้ยพุ่น พาพี่น้องไปหยุมอีกกัน เอาหยุมบึบ เอ้ยพุ่นน่ะ จะแม่นงามก็งาม
เป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
นั่นเนี่ย เอ้ยพุ่นน่ะ
ให้อยู่ดอกหมอง
เอ้ย อือ พี่น้องพ่อสุบลบนี่เลยทางในในนี่ เอ้ยคอยหยุมเอาทั้งนั้น
เดี๋ยวไว้ทำมื้ออื่น มันกำลัง
ไว้ทำมื้ออื่นก็ได้เด้นี่มื้ออื่นจังมาเก็บใหม่
มื้ออื่นจัง
อันนี้เอาออกไปเฮาไปเก็บหมองมัน
แม่น
นั่นก็นี่ โอ้ยมาทางพี่เด้อบัดนี้ น้องปื้มเจ็บอ้าวป้าทางนี้พี่น้อง เอ้ยเป็นสั่นเป็นสั่นอยู่มาพี่เด้อบัดนี้มาพี่เด้อมันสิได้ทางกอค่อยออกติเหรอ พี่น้องมึงนะเอ้ยอยู่ในเงาคอย น้องปื้มได้บ่ โอ้ยเจ็บเอาบักลาเจ็บเอา โอ้ยเด็ดขาทีละอันนี้ต่างหาก
นี่แต่ได้กินเป็น
เก็บทีละดอก
เป็นมาเก็บทีละดอก
เก็บทีละดอกก็นะเว้ย เก็บทีละดอกเอามาเก็บเอาเปิ้ยหยุ่มเอาหยุ่มเอา
มาเลย
มาเบิ่งมาเบิ่ง
บ่ถึงบ่ได้มีดมาถาง
มาจะได้มีดถางสิพูดน่ะเอออยู่ในเงาคอย พูดน่ะพูดน่ะโอ้ระวังเด้อประตูนั่นนั่น ค่อยๆค่อย
เปิดใบไผ่ก่อนประตู
พี่น้องแม่เออค่อยๆค่อยๆเออ งามงามแม่
เดี๋ยว
ประตู
ไม่ได้หาแต่มันหยาบ
มันหยาบเออดึงขึ้นไว้ดึงขึ้นไว้ผู้นึงเก็บผู้นึงดึงขึ้นไว้
ป้า
นั่นนั่น
เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่งในหม่องนี้นะ
ป้า เป็นสั่นเป็นสั่นขาวจากผากอยู่
งามคักแท้
นี่นี่ขึ้นนี่
เอ
อืมเก็บเอาน้องปื้ม
อ
เอิ้นอัน
ดอกซ้ำนี่ล่ะพ่อแสบๆมันหวานพี่พี่
แม่น้องไผมาเอาพี่เปียง
มาเด้อแม่น้องไผ่ทั้งพี่เด้อ
เก็บไปมาพี่ก่อน
เอาทั้งพี่เก็บ
เดี๋ยวจังไปเล่มเอามาเอาอันเป็นสั้นเป็นสั้นก้อนนี่น้อง
แม่งามๆเลยแม่มาเก็บ
เป็น
ปื้มกำลังเก็บเท
ใส่กัน
สั้นเด้อ
ละดอกสิบ่แล้วเป็น
อืมบ่แล้วเป็นเด้นี่
เก็บเทละดอกก่อนนะ
มาเก็บซอยน้องปื้ม
มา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 
มาเก็บซอยกันทั้งพี่เด้อ
มาเก็บซอยกันมาเก็บซอยกันเท่าเพียง
เบิ่งแนวใบมันส้นใบไผ่ขึ้นแล้วเบิ่ง
มันส่นไม่ไผ่คน
เออนั่น
เฮ้ย
ส้นใบไผ่ขึ้นมีแต่แนว
ไปเก็บที่มาเห็นไปบูทั้ง กัน
เก็บซอยกันเก็บซอยกัน
โอ้ ขาเหี่ยว
เป็นยังไง
มันบมันบานดอก
มันกำลังนี่แล้วเห็นบ่
เฮ็ดช่วยรวยอยู่
มันพอดีเลยอันนี้
ปาด สวยรวยอยู่พี่น้องเอ้ยมาเก็บเห็ดปวกน้ำกันเด้อจ้าเจ้าแม่น
เมื่อนั้นก็เก็บซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าข่อยอัน พอเมียไปจนว่าบานมาตู้มันมันมัน
โอ้โอ้
เออได้ประตู
โอ้ย
อย่าดึงเงาคอ
ไม่ยัง <laughs> ค่อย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 
มันนั่นมันขึ้นไปหมดเลย
ค่อยค่อย
ไปต้องกันหมดเลยเนาะ
เอ้ยพี่น้องเอ้ย
อ๋อโอ้ยน้องปื้มเอ้ย
ขาเงาเด้
เอาเพนด้าก็มาเก็บน้ำหมูแต่เพนด้า
ขาเหงา ขาเหงาขาเหงา
เอ้ยมานั่งเฝ้า มาเก็บเห็ดก็มาเก็บน้ำหมู อยู่มาเบิ่งกันนะเก็บ
เราก็มันน้ำมูล
ปาด
มันก็โม
ปาดปาดปาดพี่น้อง
โมแดงกับพวกโมแดงนี่ต้น
พุ่นน่ะหยุมเอาขามันออก อืม
อันนี้ดอกเงา
ง่ายดี
ดอกงามแล้วเนาะ
โอ้เพิ่นผู้หาปลาดีๆนี่ติเนี่ย
<laughs> แพนด้าเพื่อหาปลา
อ่าแพนด้า
หาเห็ดได้มั้งเนี่ย
ใส่เฮา เอามาสาปลาก็มาหาน้ำเฮา
แพนด้า หาปลานี่ติแพนด้าเอ้ย
เอ้ยจะแม่นมันแท้นั่นแหม่
นางเฝ้าหมู่เก็บเห็ดติบักล่ะ
หยุมอีกไหมจิตนั่นหยุมอีกแม่ เอ้ยพี่น้องเป็นสั้นเป็นสั้นอยู่
พวกงามๆเด้
หยุม เอ้ย
บ่ทันเฒ่ากำลัง
งามคักนี่ น้องเน็บเปียงก็เป็นตะมันคักมันเนี่ยแท้ เอ้ยน้องปื้มหยุมมาแม่ลูก มาละเทละดอก
เก็บเห็ดละดอก
น้องปื้มมาเทละดอกเออ
เอาเทละเอาเทละดอกก็ดีแนวหนึ่งเด้มันบ่ขึ้นหลายแหม
งาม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 
โอ้เป็นไรจ้ะ
เออมันบ่ได้เงาหลาย
มาได้ เออเออน้องเนี่ย
เอาเทละดอกก็ได้งาม
เก็บเอาเก็บเอา
เห็ดปวกน้อยนี่คันเกิดนี่
โอ้ยก็ได้จิ
น้ำไปทั่วได้เบิ่งคักไปทางพุ่นเนาะ
โอ้ ยพี่น้องพี่น้อง
ก่อนวันไปคักแล้ว
เตี้ยเบิ่งในเปียงมันไป
หยุมบึบหยุมบึบ
ทั่วทีบเลย
เบื่อน่ะเอ้ย
จะเข้าคนวันเลย
เออ
เปียน้องปื้มมาเอาเปียน้องปื้ม
เอ้ ยพูดเห็นบ่
พุ่น
ไปยุ่มน้ำไป
ประจิตเฮ็
โอ้
ขีดไป
ดแล้วเอ
เปียเปีย้
มา
ย
เปีย
มามา
ประจิตหยุมบึ
เปียบักหลายเปียบัก
เก็บมาข้างน้ำไป
บหยุมบึบมาเบิ่ง
หลายอันนี้
ขีดไป
ได้เบิ่น
นี่นี่เขานี้เขานี้
เอาเบิ่ง
เอา
น้องปื้ม
ประจิตเฮ็ดแน่เพิ่
เข้ากลางนี่เพื่อมา
น้องปื้มไปทาง
นพูดเขาน้ำแม่
เข้าทางนี้
พุ่นลูกเขาทาง
แต้ม
มาเข้าทางนี้
พุ่นลูก อ่านั่น
เอ
เข้าทางน้ำ
นั่นนั่น
้ยหยุมบึบ
ไปขีดทางนี้
นั่นเอาเอาเอา
หยุมบึบเห็นบ่ประจิตเฮ็ดน่ะ
ไป
มาโยมน้ำปลาเนี่ย
เห็นบ่
ยุ่มน้ำไปขีดทางนั้น
แกน้ำตั้นแต่น้องปื้มไหม
ประจิตหยุมบึบหยุมบึบ
กินหยังล่ะน้องปื้ม
เอ้ ยหยุมมาบอกว่าเออสั่นล่ะใส่ตาแล้วประจิต
แกน้ำตั้นเลย
เอา
นั่นเอ
ใส่โลด
อ
ใส่เลยตาอะไรก็ใส่เลย
ใส่ตาใส่ตานี
ถ้าตัวน้องปื้มเก่งแท้
พุ่น เก่งเก่งเก็บเห็ดก็เป็นฮะ
เก็บเห็ดเป็นน่ะ
ปาด
ก็ป้าสิพาไปอั่นโคก
เก็บใส่กัน <laughs> ไปบ่ทางปื้มไปน้ำบ่ปาด พี่น้องเอ้ยผู้นั้นหยุมผู้นี้หยุม เอา
ยุ่มใส่กันหลายคนสิแล้ว
เด้อเก็บเห็ดน้ำกันจ้ะเอา
นี่แหละบักละ
ประตูหยุมใหญ่โพด
นี่หนุ่ม
อยู่เป็นผู้จับไปตามหมู่
นี่แหละหนุ่มเนี่ย ว้า
น้องปื้มประตูหยุมอ้าวหยุมใหญ่โพด
อ้าว น้องปื้มน้อง ปื้มเอาไปเหมือนเงาเลย
ค่อยๆเอาบอกว่าค่อยๆเอา
พูดอ่ะ
เอาไปเหมือนเงาเลยน้องปื้ม
โอ้ ย
ดึงงาค่อยงาค่อยสิมันขึ้นมานำงาค่อย
หยุมใหญ่ นี่ บ่แม่นดอกบานนี่มันดอกพ่อจีจีเนาะมันสิพ่อแจงหวานหวานนี่
ซ้ำนี่ล่ะ
เออพี่น้อง
มันจัง
ฮ้อนฮ้อนฮ้อนพ่อ
บ่เฒ่า
นี่แหละพ่อมันพ่อหวานหวานเนี่ยซุ่มซ้ำเนี่ย
เอาอีแม่ เอาอีแม่ไขมาเก็บนำแน่น้องปื้มมาบ่ได้
เอ้ย
มาบ่ฮอดอันเนาะ
มันมันมัน เอาเลยน้องปื้มเอาเลยเก็บเอาบักลาป้า หลายคักหลายเนี่ย เอ้ยเก่งเถอะว่ะ
มันก็มีก่อนไงเต็มเลย
เป็นก้อนเป็นก้อนเน
น่าต้อง
แม่่มบัดนี้มือน้อยๆโยมอ่ะ
หยุมไปมือหน่อยๆเอ้ยมือหน่อยๆหยุมบึบเอ้ย
เอา คุณ
ป้าได้หลายเดี๋ยวใส่เลยใส่เลยบักลาถ้าไปเด็ดเอา
เอาโลดเอา ไปยังไปเลือกเออ
ไปแม่ไข่เด็ดให้ หยุมบึบมาน่ะเบ้อ
เออ
หยุมบึบเลยเออคอยลุมหยุมออกหยุมออก เอ้ยมือหน่อยๆหยุมได้บักไงเอาคนน่ะ
น้องปื้มซื้ออีหลีสิวางได้ก็
อ่ายานวรุษนนทะ
โอ้
บัดหลุดเกลือต่ำเลยนะเอาเอา อืมหยุมมาบักลาคุณโอ
ต่ำกับว่ารุด
้ อือฮะ เออ เก่งเก่งเก่ง เก็บเอาเก็บเอา
พวกทหารพี่น้อง
อืม นอกจากนั้น เออเอามาหยุมไปแล้ว หยุมไปแล้ว
เบิ่งแหน่พี่น้องโยมเอา
พี่น้องเบิ่งเพิ่น นี่ขันมันบานเต็มกระตาเลยเด้พี่น้องเนี่ย มันจีจะว่าซ้ำนี่แหละมันแกงแซ่บจ้า
มันจี เอาเก็บซ้ำนี่ล่ะ
แกงแซ่บแกงแซ่บมาเก็บเอาลายเก็บเอา
เอาพอเร็วเฮาก็เก็บเร็ว
อ้าวบ่เอา เก็บเอาเก็บเอา หอดคำเขาก็สิแล้วบ่มื้อนี้เก็บขันบ่หยุมเอา เอา
แม่ผู้เดียวบ่แล้วเด้อไว้ไว้ไว้น้องปื้มอย่าโยมมาแม่
หยุม หยุมเอาหยุมเอา น้อง
ป้าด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 
น้องปื้มเอาหลายก็มัว น้องปื้ม
น้องปื้มเรียกว่าไงนี่น้องปื้ม
มาหยัง
เนี่ย
มันอยู่ใต้ดิน
เอ้ยไปสั่นไปสั่นอยู่ติ
เนี่ย ใต้ใต้เงาเนี่ย
เอ้ยเอาเจ็บเอาเจ็บเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวน้องปื้มเดี๋ยว
พี่น้องเอ้ยมาเจ็บนับกัน
กวดออก
นี่แม่บักลานี่แม่เพีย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 
เด้ อจ้าเพิ่น มาเจ็บนับกันเด้อโอ้
เออพูดน่ะ
ยน้องปื้มเอ้ยค่อยๆเด้อลูกค่อยๆค่อยๆล้างว้า
เปียอยู่ในเงาเนี่ยเดี๋ยวมันน่ะพุ่นน่ะ พุ่นน่ะพุ่นน่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นน่ะเอาท่านได้เครื่องอยู่
สะออ
เอาค่อยเจ็บ
กวดออกบักละ
นพี่น้องสะออน
เอาค่อยเจ็บเอาบอกละ
เอิ้นแม่บักลามาเอิ้น
บ่คอยแล้วบอกน้องปื้มโยมก็
พี่น้อง แล้วละเด้อจ้ะว้าดขันเป็นขันเป็นบ่จีนี่เต็มตา
มา เบิ่งให้น้องปื้มแน่น่ะ
เต็มคูของน้องปื้มของน้องปื้มได้หน่อยก็บจิตเอาให้น้องปื้มอีก
ให้
เอาให้น้องปื้มอีก
ป้าบ่เอาหลายดอก
มัน นะเฮาก็ได้หน่อยแถบนะบอกแม่เพิ่น
โอ้เอา
โอ้ยหนุ่มให้น้องปื้มอีก อ่าพี่น้องเอ้ยมาเจ็บมันเฮ็ดปวกน้ำกันเด้อจ้ะมื้อเนี่ย
เอาให้น้องปื้มพูดน่ะ
หมานหมานโอ้ปันดินนี่ได้เต็มคู่แล้ว
โอ้เต็มคูแล้วพอใจแล้ว
น้องปื้ม
คู่แล้วน้องปื้มอ่ะ
เอาฝาก
คลิปนี้เก็บเห็ดปวกกะหมานพี่น้อง
ขอบคุณเด้อพี่น้อง
ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้ะ มาเก็บเห็ดปวกหน่อยนำกัน
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำในเด้อจ้าอิสานบ้านดงน้อยจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
จ้า
ได้เต็มคู่
โอ้ได้เต็มกูแล้วพอใจแล้วป้าป้าป้าเห็นได้เถือบอกลาเถือเอา
พยรุ่นขอขันรายการพ่อแม่พี่น้องจักสามสิบวินาทีก่อนเด้อครับ นี่ครับหมูแดดเดียวของพ่อน้อยซอยเดิมครับ หมูแดดเดียวทอดใหม่ๆหอมๆพี่น้อง อืมรสชาติสุดยอดอีหลีครับพี่น้องรสชาติกลมๆสุดยอดครับ รับประกันครับ เพียงแพ็คหนึ่งร้อยยี่สิบบาทครับพี่น้อง สนใจแอดไลน์นี้ด้วยครับนี่ แอดพ่อน้อยหนึ่งสองสามครับ หรือสั่งได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับ อย่าลืมอุดหนุนซอยพ่อน้อยซอยเดิมในเด้อครับพี่น้อง